ซาปา เมืองแห่งสายหมอก เป็นเมืองกลางหุบเขา อยู่ในเขตจังหวัดเหลากาย และเป็นเมืองชายแดนทางตอนเหนือของเวียดนาม ติดกับประเทศจีน เป็นดินแดนที่ถูกขนานนามว่า สวิตเซอร์แลนด์แห่งเวียดนาม ซาปา เมืองที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาน้อยใหญ่ มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งอยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร จึงทำให้ที่นี่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ย ศูนย์ถึงสิบ องศา และลดลงต่ำกว่านี้ในเวลากลางคืน จะมีหิมะตกในหน้าหนาว ประมาณเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนมกราคม แต่บางปีก็ไม่ตก แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ ในอดีตซาปา เป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมของชาวยุโรป เนื่องจากเคยตกอยู่ในการยึดครองของประเทศฝรั่งเศส สถาปัตยกรรมบ้านเรือนและตึกต่างๆ รวมถึงการวางผังเมือง จึงมีลักษณะเป็นแบบฝรั่งเศส ที่ถูกรายล้อมไปด้วยหุบเขาน้อยใหญ่ และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวที่เมืองซาปามีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านชาวเขากัดกัด นาขั้นบันได และโมอาน่าคาเฟ่ โมอาน่าคาเฟ่ นอกจากกาแฟขนมอร่อยแล้ว ยังมีจุดชมวิวหลากหลาย จุดเด่นอยู่ที่รูปปั้นโมอาน่าขนาดยักษ์ บันไดมือ ประตูสวรรค์ นอกจากนั้น ยังมีโบสถ์หินซาปา สถาปัตยกรรมแบบยุโรปในสมัยฝรั่งเศสปกครองเวียดนาม ตลาดกลางคืนเมืองซาปา ถือเป็นสถานที่ช้อปปิ้งยามราตรีอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจ มีสินค้ามากมาย ความพิเศษของเมืองซาปาคือทำเลที่ตั้ง เมืองนี้อยู่ใกล้ยอดเขาฟานซีปัน ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเวียดนาม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร และเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัย เขาฟานซีปันได้ฉายาว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีน เราสามารถขึ้นพิชิตยอดเขานี้ได้แบบง่ายๆ คือนั่งรถรางไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าโมโนเรล และนั่งกระเช้าไฟฟ้าไต่ระดับความสูงแล้วนั่งรถรางไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง เพื่อขึ้นสู่ยอดเขาฟานซีปันได้อย่างสะดวกสบาย เรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจตลอดการเดินทาง บนยอดเขาสูงสุดของเขาฟานซีปัน ทั้งหนาวเย็น กระแสลมแรง แล้วแต่ท่านจะใจกล้า เดินไปสัมผัสกับสัญลักษณ์สแตนเลสสามเหลี่ยม
เมืองในแสหมอก
แล้วบันทึกภาพเป็นที่ระลึกได้หรือไม่
ตัวจากที่ไหนครับ หลบทางไหนแล้ว
D J Erwin.